อยากจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองสักชุดหนึ่งจะใช้ Wix หรือจะใช้ WordPress ดี เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่เมย์อีกแล้วในรายการ Idea Let's Talk พี่เมย์มั่นใจว่าหลายๆคนเนอะที่ทำขายของออนไลน์นะครับหรือกำลังอยากจะเริ่มธุรกิจของตัวเอง แน่นอนครับว่าการมีเว็บไซต์ก็คือการที่เรามีหน้าร้านออฟฟิศเป็นของตัวเองอยู่บนโลกออนไลน์นั่นเอง เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้ว่าทำเว็บไซต์จะเขียน coding อะไรภาษาเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนภาษาต่างดาว whatever อะไรก็ไม่รู้ เราต้องมาทำความรู้จักกับโปรแกรมสำเร็จรูปที่ใช้ในการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาก่อน ซึ่งก็คือ Wix และ WordPress นั่นเองครับ แล้ว สอง ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ขอพูดถึงเรื่องของ WordPress ก่อนละกัน WordPress เนี่ยเป็น Open Source สำหรับในการพัฒนาเว็บไซต์ ซึ่งมีการพัฒนา tools ใหม่ๆ plugin ใหม่ๆ ให้เราได้ใช้กันตลอดเวลา คนที่จะใช้ WordPress ได้เบื้องต้นก็อาจจะต้องมีความรู้สักเล็กน้อยในการเขียนโปรแกรม อาจจะไม่ต้องแบบรู้เยอะ แต่ว่าแค่รู้ว่าเราต้องจับเอาตัวกล่องตัวนี้มาวางตรงนี้นะ แล้วต้องสามารถเข้าใจโครงสร้างหลังบ้าน เราจะต้องผูกปุ่มตัวนี้เพื่อให้ดึงไปอีกหน้าหนึ่งยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Open Source ซึ่งจริงๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ดังนั้นคนที่เขียนโค้ดไม่เป็นเลยทำอะไรไม่เป็นเลย เป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ กับอีกตัวหนึ่งคือ Wix นั่นเองนะครับ Wix เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่ใช้งานในการสร้างเว็บไซต์ของตัวเองง่ายมากๆเลยทีเดียว มีเครื่องมือเครื่องไม้ในการสร้างเว็บไซต์ได้แบบว่าง่ายและสะดวกสบายมาก คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องของการทำ coding การเขียนโปรแกรมใดๆทั้งสิ้น คุณแค่รู้ว่าคุณต้องหยิบเอาปุ่มนี้มาวางตรงนี้ คุณรู้ว่าคุณกดคำสั่งให้ปุ่มนี้ทำงานอะไรไปที่หน้าไหน เท่านี้คุณสามารถมีหน้าเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้เลยง่ายๆครับผม แต่ข้อแตกต่างที่ Wix อาจจะแตกต่างจาก WordPress ก็คือ Wix เนี่ยเขาจะเป็น language ในการเขียนหรือ coding โปรแกรมหลังบ้านเขานี่แหละ เป็นแบบระบบปิด ไม่ใช่ระบบ Open Source ดังนั้นผู้ที่จะมาพัฒนาระบบของ Wix ตัวนี้เนี่ยเพื่อให้ระบบมันมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา improve ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้เฉพาะด้านตรงนั้นจริงๆ เข้าไปพัฒนาตัว tools ตัวนี้ให้กับคนที่พัฒนาด้วยแพลตฟอร์มพื้นฐานเบื้องต้นจาก Wix มาแล้วอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เอง Idea Initiation ก็เป็นผู้ให้บริการในการพัฒนาเว็บไซต์ทั้ง WordPress แล้วก็ Wix ทั้ง สอง ตัวเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการคำปรึกษา หรืออยากถามหาความรู้เพิ่มเติมจากทางเรานะครับ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ Facebook Page Idea Initiation สำหรับวันนี้พี่เมลาไปก่อน สวัสดีครับ Idea Create A Better Life.